คาตอ เห็ดกับมื้อนี้หายากยากครับ การให้อีกสองครับ บ่าวคอมเซียนอีสานสวัสดีพี่น้องผู้สุขุทุกคนครับ มื้อนี้พ้อกันอยู่ป่าค่ายทหารคือเก่าครับพี่น้อง มาสองดอกแรกแหกหมานของเฮาครับ นี่ มื้อนี้ก็มากับพ่อเสิร์ชแม่จิ๋มแล้วก็พี่ฝนพี่เดือนคือเก่านะครับผม ครับพี่น้องเก็บไว้หั่นแล้วก็เบียนพ่วงมาอีกฝั่งหนึ่งครับ เอ้ย สามดอกพี่น้องเบิ่งในดอก ดอกอภิมหาดอกแฮง ฝนตกใหม่ๆนะครับ เบิ่ง นี่ โอ้ย ดอกงามดีแฮงครับ เบิ่งครับ ดอกนี้เหลือตาเขาครับพี่น้อง ดอกเห็ด ใหญ่แฮงครับ อึบ โอ้ งามแฮงครับ นี่ก็ตาใหญ่มาเลยครับ นี่ พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง บ่คอมพ้อแต่หม่องละดอกสองดอก นี่ พ่อเสิร์ชกับแม่จิ๋มกับพี่ฝนพี่เดือนเพิ่นได้ผู้ละเคิ่งกะตาแล้วครับ บ่าวคอมกำลังได้ห้าดอก มาครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แม่นหยังล่ะอยู่ในพุ่มไม้นี่พี่น้อง จักดอกกูล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกครับ ยอมนี่ สองดอกติดกันเลยครับ คือ ห้าดอกครับ ยอมนี่ แต่ดอกงามครับ ดอกใหญ่ดี กำลังได้เห็ดหกเจ็ดดอกนะครับนี่ กำลังสิลุกแม่พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ใต้ใบไม้นี่ โอ้ย มันยังไง อึบ กำลังดูดินขึ้นครับ เบิ่ง สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกครับ คาตอ ดอกตุกปุกดีแฮงครับ ครับ นี่ นี่งามแฮง ดอกใหญ่อ้วนแฮงครับ พวกนี้มีอยู่สองดอกครับนี่ แตกออกอยู่สองดอก มันมีฮอยคนเก็บเลยครับ กำลังป่นครับ ดอกหนึ่งครับ หักจ่อย ย่างมาโดนเติบพี่น้อง กำลังมาพ้อครับสองดอก นี่ ย่างมาอีกโดนเติบครับพี่น้องนี่ กำลังมาพ้อหม่องนี้อีกสามดอกครับ นี่ อึบ สามดอกอีหลีเหรอครับ บ่มีอีกเลย ได้เห็ดกำหนึ่งกิ่งกระตาจนแปนเบิดเลยพี่น้อง นี่ เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งครับ พ้ออีกดอกหนึ่งครับ ย่างโดนเติบ ขี้เก่าเขาครับ นี่ครับ กำลังพ้อห้าหกดอกครับผม บ่ต้องงัดครับ ดึงเอาเลย ห้าดอกครับ เห็ดมื้อนี้ดอกใหญ่ครับพี่น้อง นี่
มาแล้ว
นี่ครับดอกหนึ่ง ข้างกันมา
เก็บเอา เก็บเอา
เบิ่งครับ ยายเพิ่นมากับยายกระต่ายใหญ่พี่น้อง <laughs> ป๊าด เทิงเห็ดปวกเห็ดไข่ เต็มกระต่าเลยครับ เห็ดเผิ้งอิหยังครับ นี่คือเป็นเหงาเป็นกอดีแท้ เผิ้งขมแท้ อุ้ย ขาพลอยแปะเลย ขมหรือหวานบ่ นี่ครับ ดอกกระแดงเพิ่นดอกนี้ จูม ที่ก็มีครับ ทางข้างๆ พี่ พ่นนี่ดอกหนึ่งครับ นี่ มาพ้อหมู่นี่ครับ เบิ่ง อัน แมงจีนูนกินเพิ่นไหม ขาดเคิ่งขาดกลางเบิด ดอกใหญ่ๆ งามๆ ก็หักหมุนเบิดครับ นี่ครับ สี่ดอกหม่องนี้ ทั้งเทิงมีจูมอีกครับ กับดอกบานดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกจูมเพิ่นพี่น้อง ดอกบานเบิ่งครับ ขาหลุด ครับ หลังจากที่ย่างมาโดน โดน โดนอีหลีครับพี่น้อง นี่ มาครับ มาเก็บกันเลยครับ เห็ดกับมื้อนี้หายากยากครับ สี่ดอกครับผม ถัดกันมาอีกสองดอกครับ โอ้ย ยุงพี่น้อง ยุง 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 มันเป็นยุงเลยครับ เบิ่ง แตกสวดๆ อยู่ ตัวเห็ดมื้อนี้ดอกงามอยู่ครับ ดอกใหญ่ ดอกหนาดี ก็หม่องละหน่อยครับนี่ ย่างมาบักโดนบักนานพี่น้องครับ พ้อแล้ว นี่ ป๊าด เป็นดอกใหญ่ๆ เลยครับ ห้าดอกครับนี่ เห็นบ่ หนึ่ง สอง โอ้ย ขาหลุดขาดครับ ดอกที่สาม สี่ ดอกที่ห้าครับ บานแล้วครับมื้อนี้ ตัวนี้ขาเพิ่น เสียดายครับ เบียนโพนทางนี้มามีสองดอกครับ นี่ ป๊าด พี่น้อง เต็มโพนเลยครับ ไป โอ้ย พี่น้องครับ โพนทางโพนก็แม่น อุ้ย อ้อมโพนเลยพี่น้อง บ่าวคอมส่องเบิ่งแล้ว ทางโพนก็มีครับ เบิ่งดอกงาม บ่ทันเฒ่าครับ ดอกกำลังพอดีเลย มีดอกใหญ่เลยครับ เปลือกเปลือกเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวคอมสิลองดึงเบิ่งขึ้นบ่ ขึ้นอยู่ครับนี่ ดอกแรก อึบ โอ้ย ปาดพี่น้อง หมานแล้วครับ ย่างเบิดมื้อเบิดคืน มาเมื่อคืนหว่างตี 4 ครับ มาถึง ก็ย่างมากะได้เห็ดมาเรื่อยๆครับ หม่องละดอกสองดอก กำลังมาพ้อเห็ดเป็นหมู่แล้วครับ หมู่นี่ เพราะคนมาบ่ฮอดครับ หม่องนี้มันอยู่เลิก พี่น้องงามแฮงครับผม เจือกเผือกเลย เก็บใส่กะต่าครับ หม่องนี้ประมาณสามสี่ดอกครับนี่ มันออกอ้อมโพนอยู่แต่หมู่ มันออกหมู่บ่ใหญ่นะครับ บ่คือแถวบ้านบ่าวคอม ดุดยังขึ้นนั่น แตกจ้อย เบียนโพนมาแล้วครับ อู้ ปวกใหญ่หลายแฮงพี่น้อง ฟ้าวเก็บครับ เบิ่งดอกนี้บักใหญ่เลย ขึ้นบ่าวคอมเต็มเลยครับ ปวกอันนี้ กัดเจ็บเจ็บครับ เบิ่งจูมเพิ่น มีสองจูมครับ เอ้ย อย่ามันกัดเด้อ หัวขาดคาอ่อนตอน เจ็บแฮงเลยครับพี่น้อง นั่น กัดจ้อย บัดสิมาได้ไหมครับ ย่างอ้อมป่าจนเมื่อย มาได้นำข้างทาง นี่ บัดคนมันสิหมานพี่น้องเอ้ย ย่างมาก็มาพ้ออีกแล้วครับ ในข้างทางเลย นี่ มันเป็นย่างทั่วป่านะบ่พ้อ เออ มดปวกกัด นี่ ย่างอ้อมป่าจนเมื่อยครับ มาได้นำข้างทางคือเก่า ข้างๆกันอีกสองจูมครับ ขี้เก่าเจ้าของหมู่บ้านครับพี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดจั่งใด๋จึงเก็บบ่เบิดจังวะ พุ้นครับ ข้างหน้าก็มีครับ นี่ หม่องนี้ จักดอกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอกครับ นี่ครับ ขี้เก่าเจ้าของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กับบังหันนำครับ บ่ลองดึงบ่ขึ้นบ่ ขึ้นอยู่ครับนี่ บ่ทันได้งัดเด้อครับ แต่ย้อนได้ย่างหลบมาเบิ่ง สั่นของสิบ่ได้ ถือว่างามอยู่ครับ มีแต่ดอกงามๆอยู่ นี่ครับ เข้ามาข้างในอีกสามสี่ดอกครับ บ่ขึ้น นี่ เขาจ่งให้จุ่มหนึ่งครับ เอา นี่ครับอีกจุ่มหนึ่ง ขาดจ่อย แม่มาเห็นแต่ดอกเพิ่นครับ สองอัน สี่ดอกครับ การให้อีกสองครับ นี่อีกดอกหนึ่ง ขายาวดีแฮงครับ ครับพี่น้อง เฮาก็ย่างมาโดนเติบแล้วครับ กะเมื่อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็ฮอดเวลาเมือแล้วครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวคอมก็สิได้เห็ดเพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวคอมเด้อครับผม ครับ เมื่อยหลายแล้ว ผมเมือกันครับ